สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ใกล้วันหยุดยาวแล้ว ใกล้ปีใหม่แล้ว อากาศเย็นๆแล้ว น่าเที่ยวแล้วนะครับ พี่ๆท่านไหนยังไม่มีรถขับไปเที่ยวช่วงวันหยุดยาวปีใหม่ ผมขอแนะนำคันนี้เลยนะครับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ES Sport ปี สิบห้า นะครับ คันนี้เป็นตัว Limited Edition Nürburgring นะครับ เป็นตัวที่เอ่อเป็นเป็นชื่อของสนามแข่งนะครับ ของประเทศเยอรมัน ตัวนี้เป็นตัว Limited สวยแล้วแต่งให้แล้วนิดๆนะครับ ล้อแม็ก สิบห้า นิ้ว รมดำเท่ๆแบบนี้ กำลังมองหาอยู่นะครับ ไม่อยากให้พลาด อ่า มาดูจุดเด่นของคันนี้นะครับ นี่ด้านหน้านะครับสำหรับตัว e-sport นะครับ หนึ่งจุดแปด e-sport ปี หนึ่งห้า คันนี้จะได้เป็นดวงไฟโปรเจคเตอร์ ใสๆ ลูกแก้วใสๆ กลมๆ แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะมีไฟ daytime แล้วด้วยนะครับสำหรับด้านหน้า ปกติเนี่ยถ้าเป็นรุ่นประมาณเนี่ยปี หนึ่งห้า เนี่ยตัว Altis จะไม่มีไฟ daytime แต่ว่าตัว Limited อันนี้มีให้แล้วนะครับ ด้านล่างนะครับกันชนหน้าตัวสเกิร์ตหน้านะครับ ถูกตกแต่งด้วยสีดำตัดกับสีขาวของตัวรถนะครับ สีขาวมุกตัวรถตัดกับสีดำต้องบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับคันนี้มีไฟตัดหมอกให้ครบครบแล้ว นี่กระจังหน้านะครับ ปกติเนี่ยจะเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ จะเป็นสีโครเมียมนะครับ แต่คันนี้จะถูกตกแต่งด้วยสีดำเงาๆแบบนี้นะครับ สวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับ ดูดุดันนะครับ สีขาวมุกตัดกับสีดำต้องบอกเลยว่าโคตรสวย คันนี้ผมบอกราคาเลยนะครับ ราคาเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เจ้าของเดิมเปลี่ยนล้อมาให้แล้วนะครับ ล้อใหญ่ๆ สวยๆ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สภาพเดิมดีสวยนะครับ นี่มาดูผิวพรรณนะครับ คันนี้ปรับสภาพเสร็จแล้ว พร้อมเอ่อพร้อมส่งมอบแล้วนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลย ได้อัลติสตัวแต่งโคตรหล่อนะครับ ออกป้ายแดงนี่เกือบล้านนะครับ เก้าแสนกว่าบาท ตอนนี้มีงบประมาณแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ก็ออกรถคันนี้ได้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ ห้าแสน บาทนะครับ ก็ประมาณเกือบเกือบ ห้าแสน บาทเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ทำได้นะครับ ตอนนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นให้พี่ๆนะครับ ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้า ปี หรือพี่ๆอยากจะผ่อนเบาๆนะครับ ดอกจะอยู่ประมาณ สี่จุดห้าเก้า สี่จุดหกเก้า แต่ผ่อนได้ถึง เจ็ด ปีเลยนะครับ ถ้ามีเงินดาวน์สักนิดนึงนะครับ ผ่อนเนี่ยประมาณสัก หกเจ็ดพัน เนี่ยสบายๆเลยคันนี้ นี่สวยๆนะครับ ให้ดูผิวพรรณนะครับ รอบตัวรถ ตัวสเกิร์ตข้างนะครับ นี่ มีติดคิ้วตัวโครเมียมให้แล้วนะครับผิวพรรณของตัวรถต้องบอกเลยว่าคันนี้สภาพเนี่ยผมตีให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ up นะครับเจ้าของเดิมดูแลดีรักษาดีมากๆติดฟิล์มให้แล้วประมาณ แปดสิบ นะครับสำหรับด้านข้างด้านหน้า หกสิบ นี่มาดูตัวล้อดีกว่า นี่ คันนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนตัวล้อให้นะครับจะได้เป็นตัวล้อแม็ก สีดำนะครับแม็กดำเท่ๆแบบนี้ ลายเป็นรูปดาวนะครับแต่ว่าแฉกนะครับก็จะ กว้างๆหน่อยนะครับเป็นแบบน็อตห้ารูนะครับติดตัวดิสเบรกสีแดงมาให้ คันนี้ได้ดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับแต่ว่าตัวครอบจานนะครับตัวครอบดิสเนี่ยจะเป็นสีแดงทั้งสี่ล้อเลยคันนี้ได้แม็กสิบแปดนิ้วนะครับและที่สำคัญได้ยางใหม่ปีสองสองด้วยขับได้อีกนู่นเลยครับ สามสี่ ปีอย่างแน่นอนเพราะได้ยางปีนี้นะครับยางปีสองสองยางใหม่ล่าสุด ดูผิวพรรณด้านหลังนะครับรอยสันรอยคมรอยมนสีขาวมุกโลโก้ อี เอส Sport นะครับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เท่ๆแบบนี้ ต้องบอกเลยว่าถ้าสนใจนะครับตัว อี เอส Sport Altis ที่เป็นตัวแต่งนะครับขับไปไหนมาไหน เท่ไม่อายใครนะครับแนะนำคันนี้เลย Toyota Corolla Altis อี เอส Sport หนึ่งจุดแปด Nürburgring นะครับเป็นชื่อสนามแข่งของเยอรมันเป็นตัว Limited Edition ของปี หนึ่งห้า นี่ มาดูนะครับด้านหลังนี่สเกิร์ตหลัง สวยๆตรงกลางเป็นลายดำ Kevlar นะครับด้านข้างก็จะเป็นมีไฟทับทิมนะครับแล้วก็มีตัวกรอบให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับโลโก้ Corolla Altis นะครับสัญลักษณ์ หนึ่งจุดแปด S Sport ไฟท้ายใหม่ๆเงาๆสวยๆ แบบ แอล อี ดี แบบนี้นะครับ ข้อที่สำคัญนะครับคิ้วเป็นโครเมียมนะครับแต่ด้านบนตรงนี้ตัวสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามเป็นแบบสีดำนะครับสีดำด้านติดกับสปอยเลอร์ปีกนกแบบนี้เท่ๆ ครับดูผิวพรรณทางด้านหลังฝั่งนี้นะครับแล้วก็ด้านข้าง ใครกำลังมองหาอยู่นะครับต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดสำหรับตัว Limited Edition อี เอส Sport ปี หนึ่งห้า คันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนนะครับถ้าไม่ดาวเลยนะครับเจ็ดปีนะครับจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับคันนี้ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น เพราะว่าเมื่อวานนี้ครับลูกค้าซื้อรถ Altis เหมือนกันราคาประมาณนี้ครับก็ผ่อนประมาณนี้ครับ เจ็ดพัน มีโลโก้ Toyota รามให้นะครับคันนี้
On the virus
นี่เ ปิดเข้าด้านในนะครับอีกหนึ่ง
and to take measures ready to contain any resurgence of the outbreak,
เอกลักษณ์ของตัว Limited Edition อันนี้นะครับเขาจะถูก ตกแต่งด้วย
enhancing public health mechanisms,
นี่เป็นสีแดงแชมเปญ
safeguarding vulnerable groups, and tapping into digital tools, the administration is making sure
นะครับ แบบนี้ นี่ถูกตกแต่งด้วยสีแดง นะครับด้านใน
that the COVID nineteen virus remains under control within Thailand and that all within its borders remain safe.
เป็นแดง แบบ สีแบบ เขาเรียกว่าเป็นสีแบบแดงแชมเปญแบบนี้นะครับตกแต่งด้วยดำแล้วก็ตัวเบาะนะครับจะได้เป็นเบาะ นะครับ อี เอส Sport แบบนี้เบาะหนังสีดำเดินด้ายแดง เท่ๆนะครับเจ้าของเดิมติดพรมกระดุมให้แล้ว นะครับติดพรมกระดุมสีดำแดง นี่เข้ามาดูด้านในนะครับเข้ามาดูด้านในกัน
Is mobilizing technology,
อึ๊บ นี่กระจกพับข้างแบบไฟฟ้านะครับ
healthcare, target industries,
กระจกพับข้างแบบไฟฟ้าและ
and the country's soft power to bring forth positive changes.
พวงมาลัยแบบ multifunction เปิดเข้ามา สตาร์ทรถอยู่นะครับ เสียงดังมากครับตัวนี้ นี่ครับเลขไมล์ไมล์ถือว่ากำลังดี รถปี หนึ่งห้า ไมล์แสนสองขับไม่เยอะนะครับ เฉลี่ยปีแล้วประมาณไม่ถึงสองหมื่นประมาณ สองหมื่น โล เฉลี่ยเดือนนึงก็ประมาณพันปลายๆนะครับ ด้านบนติดลำโพงให้แล้วนะครับลำโพงมีประมาณ เจ็ดแปด ตัวนะครับคันนี้ มัน แปด ตัว แอร์ได้แอร์แบบออโต้จอนะครับได้เป็นจอ Android นะครับมีจอ Android เลื่อนได้นะครับ ตรงนี้ ปรับได้นะครับ เป็น touch screen Android
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ครับ ปรับได้นี่ครับ จอ Android แล้วที่สำคัญนี่มีกล้องถอยติดเดิมมาให้นี่
Welcome back to the Voice of China.
กดถอยนะครับ กดเกียร์ถอยปุ๊บ ก็จะมีกล้องถอยให้แบบนี้ นี่มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ ตัววัดระยะนะครับ ในการถอย
China's
แอร์ ออโต้แล้วนะครับแอร์
loosening of COVID nineteen curbs and the United States' decision
ออโต้แล้ว เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด speed แบบขั้นบันไดตาม
to buy back oil for its state reserves
สไตล์โตโยต้า ขออนุญาตปิดเสียงนะครับ
gained the upper hand over global recession fears.
นี่ สวยๆเลยคันนี้
Brent
คอนโซลสีดำนะครับ ตัดกับสีแดงแชมเปญแบบนี้
to seventy-nine point seven eight U S dollars per barrel
เท่ๆ แน่นอนนะ ครับ นี่ แอร์นะครับเป็นแอร์ เหลี่ยมนะครับแอร์แบบสามเหลี่ยมแบบนี้สวยๆภายในสีดำเท่ๆนะครับ
as while U S West Texas Intermediate
ไม่อยากให้พลาดนะครับ เบาะหลังนี่ต้องบอกเลยว่ายังใหม่อยู่เลยนะครับ ใหม่ๆแน่นๆเลย พื้นที่ด้านหลัง
More than two dollars a barrel
นี่ครับก็มีพวกที่วางแก้วน้ำอะไรปกตินะครับ power outlet นี่อันนี้เปิดไฟไฟตัดหมอกนะครับ เปิดตรงนี้ แอร์เป็นแบบออโต้แล้วด้วย พวงมาลัย multifunction สวยๆเท่ๆเลยครับคันนี้สภาพสมบูรณ์แล้วนะครับ เข้ามาเราปรับสภาพไปเสร็จด้านหลังก็เหมือนกันนี่เป็นสีขีบแดงนะครับดำขีบแดงแบบนี้ เบาะหนังด้านหลังสีดำเดินด้ายแดงพรมกระดุมก็ดำแดงนะครับ เจ้าของเดิมชอบดำแดงแน่นอนนะครับเบาะสวยๆเท่ๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับท้ายรถและห้องเครื่องกันนะครับ
Tensions
ก่อนจากการดูห้องเครื่อง
breathing new life.
คู่นะครับ นี่ผมชอบไฟหลังเขามากครับ สวยมากนี่ไฟหลัง แอล อี ดี นะครับ นี่ครับ ดูท้ายรถนะครับโอ้ท้ายรถนะครับ มีเครื่องเสียงให้อีกหนึ่งอันนะครับ ติดเครื่องเสียงมาให้แล้วอีกหนึ่งอัน อ่าแต่ก็ไม่เกะกะนะครับ วางของได้ปกติ มีถาดรองอะไรให้ครบแล้วนะครับ มาดูท้ายกันนี่น็อตนะครับ อันนี้ไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับนะครับแล้วก็เม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบซีลซิลิโคนนะครับ แน่นๆเลย นิ่มๆแบบนี้เดิมแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คทางด้านนี้นะครับ นี่เม็ดอาร์คเรียงตัวแบบนี้ท้ายเดิมไม่เคยโดนนะครับ ไฟนะครับ นี่ของไทยโคอิโตะไฟแท้เดิมตั้งแต่โรงงานเลยนะครับ แล้วก็ตัวเม็ดอาร์คเรียงแบบนี้นะครับ คันนี้ท้ายเดิม ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตามมาตรฐานเพชรยนต์นะครับ นี่ก็ไฟเดิม ไม่เดิมรู้นะครับ เพราะว่ายี่ห้อนี้มันมีแต่ในโรงงานมันไม่มีขายข้างนอกนะครับ ประกอบโรงงานเท่านั้นไทยโคอิโตะครับ ดีลกับโตโยต้าไว้นี่ เดิมนะครับ ไฟ แป๊บนึงนะครับโฟกัสก่อนนี่ไฟเดิมนะครับ ซีลซิลิโคนนะครับรอย mark รอยอาร์คนะครับเดิมๆเลยเราไม่ให้เสียชื่อบริษัทเพชรยนต์อย่างแน่นอนนะครับรับรถคุณภาพเกรด A มาอู้แม็กโคตรหล่อนะครับแม็กโคตรหล่อ นี่เป็นล้อสำรองนะครับมีแม่แรงมีถุงเครื่องมือให้ครบแล้ว นี่ ใครชอบนะครับตัว ES Sport ตัวแต่งโตโยต้าไม่อยากให้พลาดคันนี้ ผ่อนห้าปีดอก สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนเจ็ดปีดอก สี่จุดหกเก้า ถ้าหกเอ่อผ่อนเจ็ดปีครับขออภัยถ้าผ่อนเจ็ดปี สี่จุดหกเก้า เนี่ยมันก็จะตกอยู่ประมาณเดือนละสิบเดือนละเจ็ด เจ็ดพันกว่าบาท อ่ามาดูด้านในนะครับเริ่มตั้งแต่นี้ก่อนเลยมีฝากระโปรงเม็ดอาร์คนะครับน็อตเรียงตัวแบบนี้ไม่เคยถอดอย่างแน่นอน เบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆ น็อตไม่เคยขยับนะครับนี่ไม่มีรอยไขไม่มีรอยเลื่อนของจานเลยนะครับของของจานน็อตเลย คานข้างนะครับมาถึงคานหน้าสภาพสวยเดิมปกติอินเตอร์นะครับอินเตอร์คูลเลอร์ข้างล่างอ่าตรงๆไม่มีล้ม ห้องเครื่องนะครับคันนี้ Dual วี วี ที ไอ นี่สวยๆเราล้างห้องเครื่องให้แล้ว เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆฝั่งนั้นน็อตไม่เคยขยับ เบ้าโช้คเดิมๆนะครับมาดูด้านบนกันบ้างนี่สติ๊กเกอร์มอกนะครับแล้วก็ตัวนี่ครับเอ่อ ตาปั๊มโตโยต้านะครับ เดิมๆแผงจิ้งหรีดดำสนิท พี่ท่านไหนนะครับกำลังมองหาอยู่นี่ครับมีรอยเช็คนะครับมีเขาเช็ค นี่ เอ่อซีซีโคนอยู่ครับมันเดิมจริงคันนี้ พี่ท่านไหนนะครับกำลังมองหา Toyota Corolla Altis นะครับตัว Limited Edition ปี หนึ่งห้า ไม่อยากให้พลาดคันนี้ ราคาเป็นแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับสูงสุด เก้าสิบ วันครับขับฟรีจะอยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงเก้าสิบ วันแล้วแต่ธนาคารที่ทางบริษัทดีลให้นะครับชุดแต่งสปอร์ตเท่ๆเร้าใจแบบนี้สีขาวมุกแม็กสิบแปดนิ้ว ได้ยางปีสองสองแบบนี้ไม่อยากให้พลาดนะครับ สนใจนะครับติดต่อผมได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ หรือแอดไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ทักเข้ามาโทรเข้ามาเดี๋ยวบริการให้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ